สิบ อันดับเหรียญเก่ายอดนิยมของภาคใต้ชุดที่หนึ่ง หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สอง เหรียญรุ่นแรกพ่อท่านสั่งวัดบัวหลุงจังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สาม เหรียญรุ่นแรกพ่อท่านหวันวัดประสิทธิชัยจังหวัดตรังปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเอียดดำวัดในเขียวจังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ห้า เหรียญรุ่นแรกพระอุปัชฌาย์แก้ววัดประทุมทายิการามจังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หก เหรียญรุ่นแรกพ่อท่านปลอดวัดนาเขลียงจังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เจ็ด เหรียญรุ่นแรกพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แปด เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเพชรวัดวชิรประดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เก้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อนจังหวัดชุมพรปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สิบ เหรียญรุ่นแรกพ่อท่านเพชรวัดศรีเวียงจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ